มาสวัสดีค่ะ มาเมื่อนี้เมรีจะพามาดูแกงหน่อไม้แบบแกงอุตัวอุตัวนะ เมื่อกี้นี่แจ็คยังเรียบร้อยแล้วตั้งไฟตั้งถ่านเรียบร้อยแล้วดูสิดูถ่านดูไฟนะคะ แบบ เห็นชัดบออาจจะมืดมืดนิดนึงนะคะ มืดเนาะมืดว่าเป็นอย่างไรเพื่อนเบิ่งแบบอุตัวอุตัวเอานะคะ แกงอุตัวอุตัววันนี้ก็นี่ ผักกระแยง ผักกระแยงนะคะ หอมตุ๋ยรสหอมเน้นๆรสแล้วก็มีน้องหลอ นี่มีน้องหลออีกนะคะ เมื่อหันน่ะบ่ได้เฮ็ดวิธีอันนั้นจักบ่ได้หยังบ่ได้ไปอ่อน บ่ได้ทายตอนไปอ่อนนั่นหน่อไม้เพราะมันคายแห้งถึงห่อนมอดจากฟ้าวจักดังไฟเรียบร้อยแล้ว จะมาแกงอุตัว ตอนนี้เป็นขั้นตอนปรุงรสเด็ดๆแซ่บๆแกงหน่อไม้แบบอุตัวยังไงมาดูกันค่ะนะคะ อันนี้อาจจะเป็นรสชาติของมิลลี่ละกัน เคลื่อนว่าอย่างเป็นเป็นสูตรของเฮาสูตรลับสูตรแบบ อ่า ในวังในวังจีนนะคะ เมื่อเช้านี่ไปตัดผมให้ห้องเฮาเรียบร้อยแล้ว เมื่อนี่ก็สิมาแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้นะคะ อ่าผงชูรสผงนัวนี่ผงนัวลงไปเลยนี่ผงนัวผงนัวเทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเรียบร้อยนะคะผงนัวนะคะคนนิดนึงแน่นะคะอ่ะบลูสิก็อุ้ยอวดตัวอวดตัวแห้งพี่น้องขาแบบอวดตัว อุ้ยน้ำลายไหลอวดตัวแห้งแบบอู้ฮ่าเบิ่งที่น่ะน้ำลายแตกเลย น้ำลายแตกแบบอวดตัวเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป น้ำปลานิดนึงพอนะคะ สูตรลับเราอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ฝาเหลืองเท่านั้น บ่ต้องบ่ต้องไปซื้อปลาแดกปลาแดกต้มนะคะปลาแดกต้มอยู่หน้า ตอนนี้มันรี่อยู่นานะคะ อยู่หน้าบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้อยู่ในบ้านนะคะ อยู่นานะคะมากินแกงหน่อไม้มาเอาแกงหน่อไม้มากินแกงหน่อไม้อุ้ยพี่น้องเด็กกินบ่ อวดตัวจริงๆนะแกงหน่อไม้ไม่เรียกอวดตัวเบิ่งพี่น้องปลาแดกเป็นโตแต่ว่ามันนี้บ่ใส่ดอกบ่ใส่เป็นโตดอกเนาะใส่จะเป็นน้ำออกมาเบิ่ง เอาลงไปเลยหนึ่งหยดก็พอนะคะสีเซียมซะก่อนนะคะต้องซีมซะก่อนเด้บ่ได้เด้ต้องซีมก่อนนะคะ แกงแบบอ้วนตัว เดี๋ยวต้องซิมก่อน บ่ได้ใส่หลังหลายเด้อพี่น้องบักพริกก็ลงไปแล้วเดือทาบักพริกหรอ ตำข้าวเบียร์แบบเน้นๆยองยะนั่งแบบหลดๆนะ อีกนิดนึงก่อน อีกนิดนึงก่อนจะให้ผู้อื่นมาซีมเด้ เอารถจากของให้สักก่อน เน้นๆมีตอนนั้นบ่ล่ะมีตอนแบบบ่ได้รับเซิร์ชบ่ ตอนแบบบ่ได้รับเซิร์ชน้องขาวๆนะพี่น้องค่ะน้องดุกดิก <laughs> น้องดุกดิก
บ่มีดอก
อวดตัวอวดตัวมาเบิ่งไกลๆนะอวดตัวอีหลีพี่น้องขาแบบแกงอวดตัว เลิศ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 อืมตัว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 รวด นี่ ความหอมโอ้ยความหอมความหอมความอร่อยความเน้นอยู่ตรงนี้ไม่รีบมากแห้งพี่น้องค่ะแกงหน่อไม้นี่ต้องใส่นี่ด้วยนี่ ไม่ใส่ไม่ใส่ตู่นะคะไม่ใส่อีตู่ไม่ใส่ตู่ไม่ใส่ผักตู่และไม่ใส่ตู่นะคะไม่ชอบตู่นะคะบ่มักผักอีตู่พี่น้องค่ะเมลี่มักผักกระแยงหอมกว่าเลิศกว่าเลิศจริงๆก็คือผักน้องแงงนี่แหละผักกระแยงเลิศที่สุดใส่แกงหน่อยมันหอมมันเน้นจริงๆนะเน้นลงไป เน้นลงไปเยอะๆเลยใส่หลายแห้งแสบหลายผักกระแยงนี่ใส่หลายแซ่บหลายใส่เยอะหอมเยอะนะพี่น้องคะนี่บักพริกน้องหล่อพร้อม บักพริกหล่อ น้องหล่อน้องหล่อนะคะน้องหล่อใส่ลงไปแล้วก็ตัวค่ะแกงอัวตัว บอกเลยมาหอมมากหอมยั่ว ความยั่วอันดับหนึ่งโหลด มาเด้อมากินน้ำกันข้าวเที่ยงนะคะมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน หอมรส หอมแกงน้องตัว ซีมอีกก่อนรส อันน้องไม้น้องไม้บ่ได้ฝานี่พี่น้องขาทุบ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 เอาเพราะว่าทุบเอาจังแซ่บ เสียดายบ่ได้ไปทายตอนไปเอาเนาะบ่ได้ทายตอนไปเอาบ่ได้ทายตอนมัดอันมัดทุบม่านอันยองยาหนอกยองยานั่งให้เบิงเพราะว่ามันห่อนมันเอาเปียกเซมเซเซมเซเซมเซพี่น้องค่ะก็เลยแกงแล้วก็มาดูให้ให้ดูวิธี แกงอุตัวแกงอุตัวคืออย่างแกงหน่อไม้แต่ว่าแกงแบบอวดตัว อุ้ยหลดแห้ง พี่น้องมาเบิ่ง อวดตัวเด้นี่แบบอวดตัว กินแบบกระยุ่มกระยิมนะคะพี่น้องขาหลดเด้อ หอมน้องแยงหอมหอมอ่ายน้องแยงนี่หอมขึ้นดังฮีนฮีนหอมหอมจริงๆนะหอมจริงๆนะหอมน้องแยงเนี่ย การบักพริกหลอใส่นี่เอาซีมอีกก่อนซีมไปซีมมากก็สิบ่ได้กินเนาะพี่น้องอิ่มก็สิเอาคำเข่ามาจ้ำเบะมาตักคุยกินอยู่ตอนแกงเดี๋ยวบ่ต้องไปนั่งกินดอกเนี่ย ศูนย์มันหิว นัวปะเนาะ เอาน้ำปลาใส่ดอก อุ้ยมันเลิศอีหลี สูตรลับชาววังนะชาววัง ชาววังนะคะไม่ใช่วังทองหลางนี่วังไม่หลีนี่แหละนะคะแซ่บอีหลีเอาหันให้ตะกล่องซีเบิ่งสักก่อนเอาเปล่าก่อน เอาซีเบิ่งสักก่อน
เออ
นัวอยู่บ่
พอดีพอดี
พอดีบ่เข้มแม่นบ่
อืม
ว้า หลดยัง แซ่บก็หนีบ่มีอีกแล้วนะคะ มันเปื่อยหรอบ่มันพอดีหรอบ่เนี่ย
เจ้ากินตอนมึงที่ล่ะ
ปัจจิยำตอนไปแข็งคือดูให้บอบอนอีนี่เนาะ โอ้ อ้วตัวอ้วตัวลืมอ้วตัว ว่ามันติดอยู่แน่เลยหรอบ่ โอ้ยทายไปแล้วว่ามันติดอันนี้หรอบ่ หืม
พอดีไป
คือกลมจังหน่อยฮะ
จักเนาะ เจ้าบ่ได้ล้างบ่
แกงน้ำไม่พอได้ล่างบ่มันล่างอยู่ ล่างบ่ล่างมันก็กันถือเอาได้หรอ อุยแต่ว่าน้ำมันแสบตอนกินบ่ได้กะยาดอกโอ้ยบ่เรียน แสบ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 ทั้งเพชรแสบแสบก็ถึงสวงแสบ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 นี่ อยากแสบคักกว่านี้นี่น้องหลอนี่เน้นมันเข้าไปนี่เน้นกับคำเข่าเข้าไปด้วยน้องหลอนี่เน้นจริงๆนะ อุ้ยบอกมาละแสบ
มันพอแล้วบ่
เดี๋ยวลองตักตักใส่อันนี้ก่อน ตักใส่ถ้วยก่อนนิดนึงนะคะตักให้เพื่อนเบิ่งก่อน มันได้มันแปะที่ นี่ เอามาตักเออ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  อายกขึ้นมา อืบ อุ้ยอ้วนตัว
เป็นตาแซ่บ
อ้วนตัวมากอ่ะ แบบอ้วนตัวไว้ไม่แบบแกงแบบ ได้ซดน้ำพร้อมแบบอ้วนตัวน่ะนะอ้วนตัวน่ะมันไม่แกงแบบซดน้ำเลือดๆได้แบบแกงอ้วนตัว เข้าใจคำว่าแกงอ้วนตัวแบบแกงอ้วนตัวแบบแกงไม่ได้แบบน้ำไหลก็ตอนเห็นแบบแบบน้ำพอดีอ้อเจาะแบบอ้วนตัวน่ะเข้าใจอ้วนตัวไหมแกงอ้วนตัวน่ะ ไม่เลิศกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แกงหน่อไม้สูตรอ้วนตัวเลิศจริงๆค่ะ เลิศจริงๆ แสนไม่เบิ่ง นี่พี่น้องค่ะอ้วนตัวมากกินแบบบ้านๆแบบอ้วนตัว เลิศอีหลีได้แบบอ้วนตัวอีหลีได้นี่ สูตรเลิศนะคะสูตรเลิศ อ่ะอันนี้ปิดคลิปก่อนถ่ายมันดีนะปิดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งราเพิ่นก่อนมานี่พี่น้องคะเดี๋ยวเมลี่จะไปกินแล้วนะจะไปกินแกงอ้วนตัวแล้วนะคะเอาไว้สำนีแหละมาแกงแล้วไม่อ้วนตัวอ้วนตัวให้เบิ่งซื้อพี่น้องค่ะคิดฮอดคิดถึงก็ลืมกดไลค์กดแชร์ฝากขึ้นหน่อยเมลี่คือเก่าได้พี่น้องค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะไปกินแกงอ้วนตัวก่อนบ๊ายบาย